หนึ่งเนี่ยเราคุยกันในมิติของเรื่อง data repository แต่ความจริงความหมายของมันก็คือการทำ integration of data เพื่อการใช้ประโยชน์ที่จะทำให้ภาครัฐและก็ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้ ขออนุญาต recap สั้นๆ ก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหาที่เราคุยกันเมื่อวานนะคะ จากที่ recap ก็คือ มิติของเรื่อง Digital Health Strategy เนี่ยที่เราคุยกันเมื่อวาน แล้วก็มันจะมีความสำคัญอยู่ 2 เรื่องนะคะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการสร้าง trust ในทุกภาคส่วน เพราะว่าการที่มี trust จะทำให้เราสามารถบูรณาการข้อมูลกันได้จริงอย่างเป็นไปได้ เป็น feasibility สูงขึ้น ประเด็นที่ 2 ก็คือให้มีการจัดเก็บข้อมูลสุขภาพ เพื่อการใช้ประโยชน์สำหรับประชาชน และก็สำหรับหน่วยงานภาครัฐในการวางแผนวางนโยบายนะคะ ก็คร่าวๆเราก็อยากจะให้ดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท สำหรับเรื่องนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของงานที่เราจัดวันนี้เรื่อง ending pandemic เนี่ยก็คือทำยังไงให้เราสามารถที่จะนำนวัตกรรมที่มีอยู่เนี่ยไปช่วยจบการระบาดของโควิด แต่ที่เราคุยกันเมื่อวานหลาย ๆ ท่านก็มองว่ามันคงไม่ได้จบแค่เรื่องโควิด แต่ว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของการสร้างพื้นฐานให้ประเทศ เพื่อเดินไปข้างหน้าใน long term ด้วยนะคะ คณะปฏิรูปเนี่ยมีการสรุปกิจกรรมออกมาทั้งหมด 8 ด้าน วันนี้และก็เมื่อวานนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเราคุยกันหลัก ๆ เรื่องว่าถ้าจะทำให้เกิดภาพรวม ของคำว่า Health Data Platform เนี่ยในแบบ long term ที่ sustainable ใน long term เนี่ยมันมี component อะไรบ้าง แล้วเขาก็ identify มา 3 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือ data repository หรือ data integration เรื่องที่ 2 ก็คือ data standard แล้วก็เรื่องที่ 3 ก็คือ governance body ก็จะมี 3 กลุ่มที่คุย ในกลุ่มแรกที่เราคุยกันเนี่ย ว่าถ้าเราพูดถึงคำว่า common repository เนี่ยความหมายของมันแปลว่าอะไร เราก็อาจจะมี data จากหลาย ๆ แห่ง อาจจะมี claim data data EHR จากระบบ HIE กลาง ข้อมูลบางส่วนจากอินเทอร์เน็ต หรือว่า Open Data ต่าง ๆ เนี่ยสามารถที่จะระดมเข้ามาใส่ในสิ่งที่เรียกว่า National Health Data Platform ซึ่งความหมายของการใส่ในนี้มันไม่ได้แปลว่าเราต้อง copy data ของทุกคนมาวางลงในถังเดียวกัน แต่มันแปลว่าทำให้เกิดกลไกในเชิงดิจิตอลที่ทำให้เราสามารถลิงก์ให้เกิด Central Hub ลิงก์เข้าหาฐานต่างๆ เราสามารถดึงได้ตามโจทย์ ตาม กำหนดสิทธิ์ที่ถูกต้อง ดึงได้ตามโจทย์ที่ถูกต้องทำให้เราเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า National Health Data Platform ซึ่ง ประโยชน์ของมันนะคะ สำหรับคนที่วางแผนนโยบายเนี่ยเราสามารถที่จะออก Executive Dashboard เพื่อให้คนที่เป็นนักแผน คนที่เป็นผู้บริหาร สามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้ เราอาจจะมีแอปแจ้งเตือนแอปติดตามแอปแสดงข้อมูลประวัติให้กับประชาชน เป็นการคืนข้อมูลที่เขาอุตส่าห์คีย์ให้เราเนี่ยกลับเข้าไปนะคะ สุดท้ายก็คือ Data ตรงนี้เนี่ยมันจะมีบางส่วนที่อาจจะเรียกว่า Open Data ได้ เราสามารถที่จะให้ Open Data นี่ออกมาช่วยกลุ่มคนที่เป็นนวัตกร หรือคนที่เป็นนักวิจัยสร้างประโยชน์ on top ทำให้เกิด value บน Data ได้ ซึ่งคำว่า Open Data เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คนเขาพูดถึงกันเยอะในปัจจุบันนะคะดิฉันก็ว่ามันจะมี 3-4 ประเด็น ถ้าเราสามารถสร้างให้เกิด National Data Platform ได้ เมื่อวานนี้มีอาจารย์หมอท่านหนึ่งก็เสนอว่าถ้าเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า National Data Platform จริงๆเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์ได้ในภาพ long term เนี่ยแปลว่า party หลักๆ ทุกคนจะใช้ Data นี้ในการทำงาน เพื่อให้ตัดสินใจร่วมกัน ทั้งกลุ่มที่เป็น Disease Control Finance Service Regulator เนี่ยเราจะมองจากแหล่งเดียวกัน เพื่อให้เราทำงานร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นแหล่งนี้เนี่ยอย่างที่เน้นย้ำนะคะมันเป็นเรื่องของการ linkage มันไม่ได้เป็นเรื่องของการ centralize ทุกอย่างเข้าที่เดียวนะคะ คราวนี้ <coughs> ถามว่า ถ้าจะลงมา เพิ่มเติมในลักษณะของสิ่งที่จะทำได้จริง ๆ ทั้งปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปเนี่ย ถ้าเราจะมี linkage hub เนี่ย ตอนนี้ตัวที่เรา identify ได้แล้วอย่างน้อยก็จะมีการทำ HIE ของกรมการแพทย์นะคะที่เป็นโรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์ที่ refer ข้อมูลประวัติการรักษาข้ามโรงพยาบาล อันที่ 2 ก็คือ H4U ของสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่ทำเรื่อง PHR ให้กับโรงพยาบาลในสังกัดสปสท มีระบบชื่อ HealthLink ซึ่งดูโรงพยาบาลนอกเขตของกระทรวงสาธารณสุข และมีการเชื่อมโยงข้อมูล และมีการแตะมือกับโรงพยาบาลในเขตกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจะเชื่อมตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเรามีจุดตั้งต้นในระดับหนึ่ง แล้วก็มี Co-link ที่ initiate โดยกรมการแพทย์ ตอนนี้น่าจะ transfer ไปที่สปสท ซึ่งทางทีมดิฉันกระทรวงดิจิทัลเนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนาตัวนี้ด้วยเนี่ย มันมีระบบที่มีวางของอยู่แล้ว และการสร้าง linkage hub จากตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวมากนักนะคะ อนาคตเราอาจจะมีการเชื่อมข้อมูลกองทุน ที่เป็นการบูรณาการ 3 กองทุน แต่การบูรณาการหมอหลาย ๆ ท่านก็มองว่ามันไม่ใช่ประเด็นเรื่องของการเคลียร์อะไรละ มันเป็นการเอา Data มาวางชนกันเพื่อให้ออกสถิติบางเรื่องได้นะคะ คราวนี้ในอนาคตอันไกลเลยเนี่ยบัตรประชาชนเราอาจจะใช้เชื่อมกับ Linkage Hub แล้วก็ทำให้เรารับรู้รับทราบ อาจจะไม่ต้องโชว์บนแอปก็ได้เพราะบางทีประชาชนทุกคนไม่ได้อ่านข้อมูลสุขภาพตัวเองเป็น แต่สามารถเช็คให้คุณหมอเช็คให้กองทุนเช็คเรื่องสิทธิ์เรื่องอื่น ๆ ได้หมด รวมทั้งเรื่อง health intervention ในแต่ละเขตด้วย อันเนี้ยมันก็เป็นโลกที่ไกล ก็มีคุณหมอท่านหนึ่งทักว่า เอ๊ะ แล้วถ้าคนที่ไม่มีเลข 13 หลัก หรือเป็นคนต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย มันก็มีการแก้เรื่องนี้ไปแล้วด้วย ก็คือสปสทร่วมกับทางคุณหมอเนตรพิษเมื่อวานก็คุยว่าเขามีการทำเรื่องคุยกับกรมการปกครองเพื่อ define 13 หลัก มันจะมีบัตรอะไรสักบัตรที่ทำให้เรื่องสุขภาพและเรื่องศึกษาเนี่ยมันขยับต่อไปได้นะคะ อันนี้คือภาพรวมแบบเป้าไกลนิดนึง ทีนี้ถามว่าถ้าเราทำตรงนั้นได้จริงเนี่ย <coughs> เราทำอะไรได้บ้าง อย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะมี health recommender ที่ช่วยประชาชน เช่นในต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีอสมที่สามารถเก็บข้อมูล เวลาที่เขา visit คนไข้เนี่ยเขาถามคำถามแล้วเขาตอบเข้ามาเนี่ยใน device เนี่ยมันยิงเข้ามา อันนี้จะเป็นข้อมูลเชิงพฤติกรรมที่โรงพยาบาลไม่มี โรงพยาบาลจะมีข้อมูลประวัติการรักษา กองทุนมีข้อมูลประวัติการเบิก อันนี้ถ้าเราทำตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึง เราจะเริ่มมีประวัติของการทำ behavior logs ก็คือข้อมูลเชิงพฤติกรรมของประชาชน แล้วคุณหมอที่เข้ามาเป็น expert ใน loop นี้อาจจะช่วย validate information suggestion กลับเข้าไปว่าเลข 13 หลักเบอร์นี้เนี่ยควรจะปฏิบัติตัวยังไงเป็นเบาหวานอยู่ เรื่องการกินเรื่องการออกกำลังกาย เมื่อกี้ดิฉันเพิ่งคุยกับคุณหมออดุลศิริราชเนี่ยเราก็ค้นพบว่าเอ้เราก็พยายามคุมน้ำหนักมาช่วยชีวิตเนี่ยเรายังไม่รู้เท่าไหร่เลยว่ากินยังไงให้ดีนี่ขนาดเราเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามันมีตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยการควบคุมสุขภาพ recommendation เนี่ยมันคืออนาคตที่เป็นไปได้ คุณหมอสามารถเข้าสู่เครือข่าย แล้วก็ช่วยตรงนี้ได้ หรือถ้าเรามี Data อื่นๆ เช่น เราจะช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง คือถ้าเรามีประวัติการเบิกจ่ายเราจะเห็นว่าคนนี้เริ่มเบิกน้ำยาล้างไตเมื่อไหร่ เป็นเบาหวานกินยามานานเท่าไหร่เริ่มเบิกน้ำยาล้างไตมันมี pattern ใช่ไหมคะ การใช้ Basic AI ก็อาจจะทำให้เราช่วยดูเรื่องการจัดส่งอย่างมีประสิทธิภาพ หรือกระทั่ง intervention program ของผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงเป็นโรคไต ข้อมูลวัคซีนก็อาจจะช่วยได้นะ เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการวัคซีนว่าเราทำนายดูตรงนี้ได้ ดูเรื่องความตอบสนองระดับภูมิภาค ลดการสูญเสียวัคซีน หรือเช็คว่ามันป้องกันโรคได้มากน้อยแค่ไหน เทียบกับฤดูกาลเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย มันก็ช่วยให้เราประหยัดงบประมาณในขณะที่ประสิทธิภาพไม่ลดลง อันนี้มันเป็นตัวอย่างของสิ่งที่ทำได้ ถ้าเรามีสิ่งที่เรียกว่า National Health Data Platform นะคะ คราวนี้มามองว่ามันเป็นคำที่กว้างใหญ่มาก แล้วดิฉันก็มองว่ามันก้าวแรกก็ยากเนาะ ก้าวแรกเราทำอะไรได้บ้าง อย่างหนึ่งนะคะก็คือเราจะเริ่มมีความเราน่าจะเริ่มปลูกฝังไอเดียที่ว่าถ้าเรามี National Health Data Platform any app แอปอะไรก็ได้ ใครจะทำแอปอะไรก็ได้ เราแยกระหว่าง front end กับ data platform แอปเนี่ยแอปอะไรก็ได้มาเชื่อมกับ data service ตรงนี้ เชื่อมกับ service อะไรก็ได้ตรงนี้ สแกน QR code วัคซีนโควิดก็ได้ สแกนอะไรก็ได้เนี่ยเราแยก tier มันซะ แล้วให้ทุกคนเนี่ยสามารถ plug in เข้ามาตรงนี้ได้ เนี่ยคือภาพไกลๆที่จะทำให้สาธารณสุขมันขยับได้อย่างเต็มที่มาก ก็คือทุกคนจะมีแอปของตัวเองได้ หลายๆท่านมองว่าการที่เราหลาย ๆ กรมผลิตแอปขึ้นมา แล้วมันมีความซ้ำซ้อนในความเห็นดิฉันนะ บริบทของการใช้งานที่ไม่เหมือนกันจำเป็นต้องมี interface ที่ไม่เหมือนกันจำเป็นต้องมีแอปที่ไม่เหมือนกัน แต่ทุกแอปควรจะยิง Data มาที่เดียว เพราะฉะนั้นประเด็นนะมันไม่ใช่ไม่ควรมีแอปเยอะๆ ประเด็นมันคือมีแอปเยอะได้ แต่เราแยก tier นี้แล้วทำให้ Data มันเชื่อม คราวนี้มาดูก้าวแรกนะคะ ดิฉันมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้ก้าวแรกก็คือ การเชื่อม 4 ระบบนี้ เพราะเราได้คุยกับผู้พัฒนาและผู้เป็นเจ้าของทั้ง 4 ระบบนี้เข้ามาใน Linkage Hub ก่อน โดยที่ขั้นที่ 1 เราตกลงกันอยู่แล้วว่าการแลกเปลี่ยนเนี่ยใช้ standard ที่เป็น HL7 FHIR มีการคุย ใส่หน้ากากผู้นี้เหนื่อยจริงๆเนาะ มันมีการคุยกันตรงนี้นิดหนึ่งแล้วนะคะว่าจะเป็นยังไง ทีม SILT ซึ่งก็คือทีมที่เขาทำเรื่อง Standard Interoperability Lab เนี่ยของอาจารย์หมอบุญชัย แล้วก็อาจารย์หมอหลาย ๆ ท่านเนี่ยได้ตกลงเลือกขึ้นมา 13 item Data Resource จาก HL7 เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนตรงนี้แล้ว และมันได้ถูกใช้ทั้งของกรมการแพทย์และของ HealthLink แล้ว และ H4U ไม่ได้ต่างมาก เพราะฉะนั้นการ unify ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลมาก และไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้เวลาหรือเงินด้วย ต่อมาตอนนี้สำหรับระบบ HealthLink เป๋าตังถูกใช้เป็น KYC แล้วการยื่น consent ของคนไข้แล้ว H4U มีหน้า consent ของตัวเอง สิ่งที่เราคุยก็คือจะ consent ยังไงก็ได้ ถ้า consent มันยิงมาที่ตรงกลาง คุณจะ consent ผ่านระบบอะไรเนี่ยไม่ matter ตรงนี้ก็เป็นการเชื่อมอีกอย่างที่เราน่าจะทำได้นะคะ แล้วสิ่งที่เราตั้งเป้าที่คุยกับคุณหมอปฐมพรก็คือเอ๊ะถ้าเราสามารถสร้างไอ้ linkage hub เนี่ยเรา test เฉพาะเขต 13 ก่อน เราจะทำได้ไหมในมีนาปีหน้ามีความรู้สึกดิฉันเนาะ ของขวัญปีใหม่จริงๆอาจจะเร็วไปนิดนึง แต่ว่าอาจจะมีบางส่วนที่ขึ้นได้ แต่มีนาปีหน้าเนี่ยเราจะ build linkage hub เฉพาะโรงพยาบาลในเขตกรุงเทพมหานครก่อนไหม ให้ทดสอบทดลองได้ไหม อันที่สองก็คือ HealthLink กับ H4U เนี่ยสองอันนี้ตอนนี้เนี่ยมีการเชื่อมและ test ทดสอบข้ามระบบเนี่ยใน 34 โรงพยาบาลใน 5 จังหวัด ซึ่งสังกัดอยู่ในเขต 7 กับเขต 9 dominate ไปด้วยโรงพยาบาลของจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว เราจะลองขยายตรงนี้เพิ่มได้แค่ไหน ในเวลาแค่ไหนด้วยงบประมาณเท่าไหนนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าเขต 13 คือตอนนี้ระบบ HealthLink ที่วิ่งอยู่เขต 13 เป็นการคืนข้อมูลให้คุณหมอที่โรงพยาบาล H4U เขาคืนข้อมูลให้ประชาชน แต่ HealthLink เนี่ยไม่มีหน้าจอให้ประชาชนเข้ามาดู มีความเป็นไปได้แค่ไหนที่ระบบ H4U จะสร้างหน้าจอเพิ่มไม่กี่อัน เพื่อจะดึงข้อมูลจาก HealthLink มาโชว์ มันก็จะทำให้เขต 13 เนี่ยประชาชนสามารถดูข้อมูลตัวเองได้ ในระดับหนึ่งคงไม่ได้ทุกชิ้นไม่ได้ทุกหน้าแต่บางส่วน อันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันเมื่อวานแล้วเนี่ยเป็น action item ที่เกิดได้ในเวลาอันสั้นคือ under 1 ปี อาจจะไม่สมบูรณ์นะคะคำว่าเกิดไม่ได้แปลว่าเสร็จ มันไม่มีอะไรเสร็จอะค่ะคุณหมอ สุดท้ายที่ดิฉันมองว่าที่คุยกับท่านอาจารย์ปิยมิตรก็คือ แล้วข้อมูลกองทุนล่ะ เราคุยกันได้แค่ไหน ก็มีการตกลงแล้วคุยเมื่อวานเก็บมันก็มีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งที่เรามองว่าถ้าเราทำแค่นี้ของ Data กองทุนนะคะ ดึง Claim Data มีการตกลงกันว่าเราจะเอา Exchange Standard แบบไหน Format แบบไหน มี field อะไรที่ต้องการจริง ๆ ในช่วงต้นเนี่ย แล้วเราไม่ขอให้กองทุนเขาแก้อะไรเลย ขอแค่เขียน API โยนเข้ามาที่ staging database เพื่อจะทำการ consolidate รวมกันได้เนี่ย แล้วข้อมูลชุดนี้ เราต้องมีการ agree standard เนาะ อีกอันหนึ่งก็คือ สิ่งที่ถ้ามีกลุ่มก้อนนี้แล้ว กองทุนจะได้อะไร โรงพยาบาลจะได้อะไร สิ่งที่เรามอบกลับคืนไปให้ได้ก็คือ เราทำ analytics service deliver กลับไปให้เจ้าของเรื่องได้ว่าท่านอยากได้ visualization แบบไหน แต่เป็น analytics service ที่เป็น upon request แปลว่าถ้าไม่ขอเราไม่ทำกฎเหล็กก็คือเราต้องแบ่ง role ให้ชัดว่าใครเป็น data controller ใครเป็น data processor ถ้าทีมที่ดูแลระบบนี้เป็น data processor จะไม่มีการทำอะไรเลยที่ controller ไม่ได้สั่งเหมือน Co-Link อะนะคะ Co-Link เราทำอะไรก็ได้ แต่ว่าสทต้องสั่งมา เพราะนั้นมันก็จะ save ในระดับหนึ่งว่าเราทำ analytics service on demand ให้ อันที่สองคือกองทุนเนี่ยได้รับการ request data จากนักวิจัยจำนวนมาก มันจะซ้ำๆกัน ถ้าเราจัดชุดบางส่วนตัด sensitivity ของ Data ออกจัดชุดทิ้งไว้ แล้ว governance team บอกเราว่า ใคร ที่ต้องมีสถานะแบบไหนมีสิทธิ์ดึง Data อะไรบ้างเนี่ยเราจัดชุดแล้วทำเป็น Data Controller ที่ มีแคตตาล็อกเหมือนกับคุณเป็นนักวิจัยอยากจะทำ Data สุขภาพเข้ามาเปิดดูในแคตตาล็อก แล้วเลือกดูว่าอยากได้ Data ชุดไหนพอกดปุ่มปุ๊บมันจะถามรายละเอียดแล้วคุณตอบเสร็จมันจะบอกว่าคุณมีสิทธิ์ดาวน์โหลดหรือเปล่า ถ้ามีสิทธิ์ก็ดึงได้เลยถ้าไม่มีสิทธิ์ก็ต้องทำเรื่องยาวๆแต่มันจะลดภาระกองทุนใน long term เพราะฉะนั้นดิฉันมองว่ามันมี2เป้าซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ถ้านะคะอันที่1 Data Controller ต้องมี governance คุมว่าจะใช้ยังไงจะเข้าถึงยังไง backup ทำลาย security privacy นโยบายเป็นยังไง ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็คงต้องเป็นคุณหมอที่เป็นตัวแทน representative จากหลายๆที่เข้ามา ประเด็นที่2นะคะคือ ทีมนี้ออกกฎ ออกมาว่าต้องการคุม Data และการเข้าถึงอย่างไร ทีม IT implement กฎนี้บนระบบ IT เพื่อเหมือนกับกั้นประตูดิจิตอลไม่มีใครเข้าได้ถ้าไม่ผ่านประตูนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น role ที่แบ่งชัดเจนและดิฉันก็มองว่าเป็นไปได้แล้วปีแรกเราอยากจะได้โรคโควิดกับโรคอะไรไหมหรือจะเอาทั้งหมดทีเดียวซึ่งอาจจะยากนิดนึงเราจะเริ่มต้นที่ตรงไหนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรามาตกลงกันได้ในอนาคตนะคะ <coughs> สุดท้ายดิฉันว่ามันมี2ประเด็นว่าที่ดิฉันเล่าตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้มันจะทำได้มันมีเงื่อนไข2ข้อนะ ข้อที่1มันต้องมี governance เพราะว่าถ้ามันไม่มี data governance ปุ๊บเนี่ยการที่คนจะ trust พอที่จะเอาของมาส่งให้คนอื่นเนี่ย มันยากในเชิงข้อมูลมันต้องรู้ว่าของเขาปลอดภัยและเป็นไปตามที่เขากฎหรือพรบของทุกที่เพราะฉะนั้น governance เนี่ยเดี๋ยวทางอาจารย์หมอนวนันท์จะมาเล่าให้ฟังนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือของจะแลกกันได้อะ มันต้องรู้มันแลกกันยังไงเพราะฉะนั้นยังไงยังไงเรื่องมาตรฐานถ้าเราขาดไปมันก็จะยาก วันนี้ดิฉันก็เลยอยากส่งต่อให้คุณหมอบุญชัยต่อเรื่องนี้ตรงนี้นะคะว่าเฮ้ยถ้าเรื่อง governance กับเรื่องมาตรฐานเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงเพื่อทำให้สิ่งที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ยมันเป็นรูปธรรมได้ในอนาคตนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ